ก่อนเข้าปฏิบัติภารกิจที่ทำเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีก็เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชหลังรับตำแหน่งนายกถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะจากนั้นก็เป็นประธานการประชุมพิจารณาทบทวนงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ยังย้ำถึงประเด็นการจ่ายเงินให้กับข้าราชการนะคะโดยสามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายสองงวดหรืองวดเดียวค่ะพร้อมยืนยันรัฐบาลไม่ได้มีปัญหากระแสเงินสดค่ะซึ่งการจะออกนโยบายอะไรออกไปมีทั้งกระแสด้านบวกและกระแสด้านลบนะคะแต่ก็ขอต่อสู้ต่อเพื่อประชาชนเพราะว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนค่ะส่วนเรื่องการยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ต้องรอคุยกับทางกฤษฎีกาก่อนค่ะ ค่ะโดยวันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เข้าเฝ้าถวายเครื่องสักการะแด่สมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิตรค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาถึงในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีจากนั้นได้วางพวงมาลัยถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ข้างอุโบสถซึ่งได้ใช้เวลาอธิษฐานเกือบหนึ่งนาทีก่อนที่จะเข้าสู่พระตำหนักอรุณถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนายกรัฐมนตรีทุกคนหลังได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียังมีกำหนดการเดินทางต่อไปยังวัดไตรมิตรเพื่อถวายเครื่องสักการะสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีจากนั้นก็จะเดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อเป็นประธานการประชุมพิจารณาทบทวนวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมถึงมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ค่ะในประเด็นการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบว่าปัจจุบันจ่ายเดือนละครั้งแต่การแบ่งจ่ายเดือนละสองครั้งจะช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สินสามารถไปจ่ายหนี้สินคืนได้เร็วขึ้นค่ะส่วนคนที่มีหนี้หากจะแบ่งจ่ายหนี้เป็นสองครั้งก็สามารถทำได้พร้อมยืนยันรัฐบาลไม่มีปัญหาเรื่องกระแสเงินสดและไม่ย่อท้อขอต่อสู้เพราะการออกนโยบายมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบยอมรับมีการปรับแผนขึ้นเงินเดือนข้าราชการแต่ต้องรอดูองค์รวมทั้งหมดค่ะนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการยกเลิกคำสั่งคอสอชอตามมาตรา สี่สิบสี่ จะพิจารณาที่ไม่ได้ใช้และเป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตซึ่งก็ต้องปรึกษากับทางกฤษฎีกาก่อนค่ะพร้อมอย่างชี้แจงด้วยค่ะว่าไม่ใช่เป็นการรักษาภาพลักษณ์แต่เป็นเรื่องที่ต้องทำการกำกับดูแลฝ่ายความมั่นคงเองค่ะทั้งนี้ขออย่ามองการแบ่งงานให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นการเอื้อให้กับพรรคการเมืองไหน ยืนยันทำเพื่อประชาชนในฐานะเป็นรัฐบาลของประชาชนค่ะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานการประชุมทบทวนวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยงบประมาณที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลค่ะ ซึ่งก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ วาระวันนี้เป็นการพิจารณากฎหมายพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสี่ กำหนดให้การจัดทำงบประมาณประจำปีให้กับสำนักงบประมาณเป็นหน่วยงานหลัก โดยร่วมกับกระทรวงการคลัง สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อดำเนินการค่ะ รวมไปถึงการกำหนดนโยบายงบประมาณประจำปี ประมาณการรายได้ วงเงินงบประมาณรายจ่าย และวิธีการชดเชยการขาดดุลงบประมาณ หรือการจัดการในกรณีที่งบประมาณรายได้สูงกว่างบเงินประมาณ และกำหนดสัดส่วนงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุนและงบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ต่อภาครัฐ ต่อกรอบวงเงินงบประมาณ ประจำปีรวมไปถึงการกำหนดกรอบงบประมาณรายจ่าย การประมาณการรายรับในฐานะการคลังของรัฐบาลเป็นการล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สาม ปีค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการหารือถึงพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สิบห้า ซึ่งจะเป็นการกำหนดให้จัดกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี โดยให้นำแผนการคลังระยะปานกลางมาประกอบการพิจารณาด้วยค่ะ